ดู รอ
โอ้แม่ลูก
กัดลูกทำไม กัดหลานทำไมเสรี
ตัง ตัง
สองศูนย์
ตังมันญาติไม่ได้หรอก ตังมันญาติไม่ได้
โอ้มันบอกงับเนาะ
ตังมันบ่เห็นหู
ต้อง
เรีย
ดึกมางับเลย
อ๋อ สองหนึ่ง
มา ตังตังมานี่ มา
ไอ้เสรีวิขอโทษครับพี่ผู้
นี่ เอามัน เอามัน เอาให้มันด้วย
สามหนึ่ง
เอาให้มันด้วย
ตังตังตัง ตัง โอ้มัน
เสรีให้น้องมั่ง ให้น้องมั่งนะนี่
สองสาม
น้องเราอ้วนกว่า
มัน
กับหมาไม่เจ้าของกับหมาว่าไม่เจ้าของเนาะ
มันไม่ค่อยเห็นเลย สายตามันไม่ค่อยดีตังตัง ตังตัง ตังตัง
สาม
ตังตัง
สี่สาม
ตังตังรอกินเหรอ ตังรอกินอาหารเหรอ เสรีตาเชื้อแล้วแต่เสรีตาเชื้อแล้ว
สี่เท่าปื้มตีหน่อยสิปื้ม
เอาตังตังตังรีบกินเร็ว
ตังเร็วตังตังเร็วเขาไม่เห็นตังตังเขาไม่เห็นตังเขาไม่เห็นตังก็ไม่เห็นเหมือนกัน ตังก็ไม่เห็น
จมูกไปเลยนะ
ตังก็ไม่เห็น
หกสี่
ตังก็ไม่เห็น ตังก็ไม่เห็นเลย
ดัมมี่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ
ตังมาตรงนี้ ตังมาตรงนี้นี่ไง นี่
เก่งเอฟ
ตังตังสายตาไม่ดีเลย ตังสายตาไม่ดีเลยเนี่ย
ห้าหก
เอาดีแม็กเอาให้ตังตังกิน
หกเท่า
เออตังตังกิน
แม่พลอย
เรากินแล้ว เพราะเสรีมันแย่ง
เสรี
เสรีอย่าไปกลัวน้อง เสรีจ้องอยู่นะนั่น
เกม
yes.